สวัสดีครับ ว่างใช่ไหมไปเที่ยวกันในวันนี้เราอยู่ที่วัดภูตะเภาทอง ตั้งอยู่ที่หนองวัวซอ ตำบล กุดหมากไผ่ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วัดนี้ก็เป็นสายยานบารมีของพญานาคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และติดตามเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ บริเวณตรงปากถ้ำนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาพญานาคแล้วก็ยกหินหยกเพื่อที่จะเสี่ยงทายครับ บริเวณนี้จะเป็นที่ถวายสังฆทาน ตรงนี้ก็จะเป็นวังบาดาล หินที่มีลักษณะคล้ายกับหมวกของดอกเห็ดแล้วก็มีฐานที่เป็นโคน ตรงนี้เรียกว่าหินกะยองนะครับ ด้านนี้เป็นแผ่นศิลาจารึก ตรงนี้ก็เป็นไม้ตะเคียนโบราณอายุหลายร้อยปีนะครับ แม่ตะเคียนก็จะมีชื่อว่าแม่ทองทิพย์แล้วก็แม่ทองสุวรรณครับ พญานาคที่เห็นอยู่นี้คือพญามุจลินทร์ครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่รอบสระน้ำที่ชื่อว่าสระโบกขรณีสำหรับสระน้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสระน้ำโบราณ ผู้ที่อธิษฐานให้สมหวังในความรักเนี่ยก็จะสมความปรารถนาครับ แอดมินขอหลบคุณภรรยาอธิษฐานแป๊บหนึ่งครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรูปหล่อของพญามุจลินทร์ที่ครึ่งบนเป็นมนุษย์แล้วก็ครึ่งล่างเป็นพญานาค ตามความเชื่อของนักท่องเที่ยวถ้าใครลอดหินกะยองก็จะประสบแต่ความโชคดีนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพมุมกว้างๆของหินกะยองดูความใหญ่โตมโหฬารครับ ด้านนี้จะเป็นพระมหาจักรพรรดิ ตรงนี้ก็จะมีรอยฝ่ามือแดงซึ่งมีอายุประมาณ สองพันห้าร้อย ปีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม วันนี้ว่างใช่ไหมไปเที่ยวกัน ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ